TK Teen มาแล้วค่ะ
เพื่อนๆทราบกันไหมคะว่าการแพทย์แผนปัจจุบันที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ หรือว่ายาที่เรารับประทานกันอยู่ทุกวันเนี่ยมีพื้นฐานมาจากธรรมชาติค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ยังมีพื้นฐานมาจากศาสตร์การรักษาแบบโบราณที่บรรพบุรุษของเราเป็นผู้คิดค้นขึ้นมาค่ะ และโบลิ่งคิดว่าเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจมากๆเลยนะคะ ที่ในปัจจุบันเนี่ยการแพทย์แผนตะวันออกของเราได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายเลยละค่ะ
Teen Style
และตอนนี้นะคะโบลิ่งก็ยืนอยู่ที่หน้าคณะการแพทย์แผนตะวันออกมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ ขอบอกเพื่อนๆเลยนะคะ ว่าที่คณะนี้เนี่ยไม่ธรรมดาเลยค่ะ เพราะเขามีการเรียนเกี่ยวกับศาสตร์ของการรักษาแบบแพทย์แผนตะวันออกแบบครบวงจรเลย จะมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจขนาดไหนนั้น เดี๋ยวตามโบลิ่งเข้าไปชมข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะโบลิ่งก็นั่งอยู่กับพี่ๆชั้นปีที่ 4 คณะการแพทย์แผนตะวันออกแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำไมพี่ๆทั้ง 4 คนถึงตัดสินใจที่จะมาเลือกเรียนการแพทย์แผนตะวันออกทำไมไม่เลือกเรียนการแพทย์แผนปัจจุบันไปเลยล่ะคะ
การใช้ยาสมุนไพรเราเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยคุณปู่คุณย่า ซึ่งแบบคณะนี้ก็มีเรียนตั้งแต่ต้นไม้ไทยสมุนไพรไทย แล้วก็มาถึงการพัฒนาเพื่อให้ทันสมัยร่วมกับการใช้ยาแผนปัจจุบันได้ค่ะ
ตอนแรกเนี่ยที่จะเข้ามาเรียนเนี่ยมีความสนใจเรื่องต้นไม้อยู่แล้วนะคะ เป็นคนที่สนใจรายละเอียดของต้นไม้ไม่ว่าจะต้นไม้ต้นเล็กหรือต้นใหญ่พอเข้ามาเรียนแล้ว ต้นที่เราเคยรู้จักมันมีสรรพคุณขนาดนี้เลยเหรอ ต้นไม้ที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยทั้งต้นหญ้าวัชพืชที่เราคิดว่าไม่สำคัญนะคะสามารถนำมาใช้เป็นยาได้ทุกต้นเลย
พอเราเรียนเรื่องของการแพทย์แผนตะวันออกซึ่งมันเป็นศาสตร์ที่มีมาตั้งแต่โบราณแล้วเนี่ย อย่างนี้เราศึกษาจากหนังสืออะไรคะพี่กุ้ง
ก็จะมีตำราแพทยศาสตร์สงเคราะห์ค่ะเล่มนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ข้างในก็จะมีความรู้เกี่ยวกับ สมุนไพรทั้งหมดนะคะ คือจะใช้ภาษาโบราณมาก เราก็ต้องแปลเป็นไทยอีกทีหนึ่งนะคะ
อย่างเช่นมันจะเป็นคำพูดของโบราณนะคะ เหมือนกับวายโยพิการนั้นให้หูตึงกำเนิดเป็นน้ำหนวกอันไหลเหม็นไม่เห็นไฟในตาฟางก็คือวายโยนี่จะเกี่ยวกับในเรื่องของธาตุลมนะคะ ถ้าเกิดว่าธาตุลมพิการขึ้นมาพิการหมายถึงพร่องหรือค่ะ
บกพร่อง
ก็คือจะเกิดโรคเช่นให้หูตึงให้น้ำหนวกไหลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งเวลาที่เราเรียนก็จะมีอาจารย์ที่ท่านชำนาญท่านก็จะมาเล่าแล้วก็แปลเป็นภาษาพูดให้เราฟังให้ทำให้เข้าใจง่ายขึ้นนะฮะ
แปลให้ แปลเป็นภาษา
โอ้โห อันนี้ไม่ได้เรียนกันแค่เรื่องของการแพทย์เท่านั้นนะคะ ต้องมีความสามารถทางด้านภาษาด้วยค่ะ พูดถึงคำว่าสมุนไพรแล้วเนี่ย คนส่วนมากจะคิดว่าเป็นเกี่ยวกับต้นไม้ใช่ไหมคะ
ครับ
ความจริงแล้วมันมีอย่างอื่นด้วยไหมคะ หรือว่ามีเฉพาะต้นไม้อย่างเดียว
ข้อสมุนไพรนะครับก็จะประกอบด้วย3ส่วนด้วยกันนะครับก็คือ1พืชวัตถุก็คือพวกต้นไม้ทั่วๆไปทั้งพืชยืนต้นเป็นเครืออันดับที่2คือตัวสัตว์วัตถุเช่นส่วนที่เป็นเขา ส่วนที่เป็นกระดูกอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของแร่ธาตุเช่นเกลือแกงดินสอพองอย่างนี้ฮะถือว่าเป็นสมุนไพรเหมือนกัน
อย่างตรงส่วนที่เป็นพืชนี้ตรงนี้ใครดูแลใครเป็นคนดูแลคะ
มีเจ้าหน้าที่ประจำดูแลครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีนักศึกษาชั้นปีที่2คือคุณต้อง มารดน้ำทุกวันมาใส่ปุ๋ยดูแลเพื่อให้นักศึกษาเองได้คุ้นเคยกับสมุนไพรจริงๆนะครับก็จะมีการสอบ เป็นแลบกลิ้งว่าต้นนี้ชื่ออะไรสรรพคุณอะไรรสอะไร นี่อย่างต้นไม้ต้นนี้นะครับชื่อว่าเปล้าน้อยเมื่อไม่นานมานี้ครับเราจะได้ยินข่าวว่าญี่ปุ่นนะครับเอาไปจดลิขสิทธิ์แล้วก็ เป็นเรื่องเป็นราวกันนะครับต้นนี้เป็นต้นไม้ของไทยเราเรามีสรรพคุณในสามารถรักษาโรคได้ดีเกี่ยวกับโรคกระเพาะอาหารนะครับ
ใบกระเพราอันนี้คิดว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยต้องรู้จักกันอย่างแน่นอน อันนี้ช่วยรักษาอะไรได้บ้างคะ
เนื่องจากว่ากะเพรานะครับกลิ่นหรือว่ารสเนี่ยค่อนข้างจะเป็นยาร้อนแน่นอนฮะยาร้อนเนี่ยจะช่วยขับลมบำรุงธาตุเวลาที่เราทาน ข้าวผัดกะเพราพอทานเสร็จปุ๊บรู้สึกว่าเลอแล้วก็มันจะช่วยย่อยอาหารด้วยนี่เป็นทริคของ คนไทยเรานำสมุนไพรมาเป็นอาหาร
คนสมัยก่อนมีความเชื่อเกี่ยวกับการพูดคุยกับต้นไม้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็คือ ความเชื่อของสมัยก่อนนี่คือคนเป็นหมอ ถ้าเราปลูกต้นไม้ไว้เนี่ยเราจะมาเก็บต้นไม้เนี่ย เราเชื่อว่าต้นไม้เขาก็มีจิตวิญญาณเหมือนกัน
ค่ะ
มีความเป็นหมออยู่ในตัวของเขา เราก็จะขอท่านก่อน
ค่ะ
ขอเขาก่อนว่า ขอเอาใบนะ ไปทำยานะ แล้วก็ขอให้ท่านเนี่ยช่วยรักษาให้คนไข้คนนี้หายทีอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะจากสวนสมุนไพรนะคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าห้องปรุงยาแล้วละค่ะ เดี๋ยวตามโบลิ่งเข้าไปดูข้างในเลยดีกว่าค่ะ กลายมาเป็นสมุนไพรแห้งเยอะแยะมากมายเลย ที่เห็นเขียนอยู่พิกัดยา3สิ่ง พิกัดยา4สิ่ง พิกัดยา5สิ่งเนี่ยมันคืออะไรอะคะ
ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับการจัดจำแนกหมวดหมู่มากกว่า พิกัดยา3สิ่งก็คือจะมีตัวยาอยู่3อย่าง ในกลุ่มเนี้ยแก้อะไรได้บ้างอย่างเงี้ยค่ะ พิกัด3ก็จะตรีขึ้นต้นด้วยคำว่าตรีอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ
พิกัด4ก็จะตุพิกัด5ก็เบญจะอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
จนถึง9เขาเรียกนวะเช่นนวโกฏนวะเทียน
พูดถึงการชั่งยาแล้วเนี่ยโบลิ่งเคยได้ยินคำโบราณเขาพูดเอาไว้ค่ะว่าแบบบางทีมีการชั่งยาเป็นหน่วยเป็นบาทเป็นสลึง
ตัวนี้เราก็จะมีหน่วยเปรียบเทียบนะคะ1กรัมก็คือเราจะใช้น้ำหนักที่15กรัมเท่ากับ1บาทค่ะถ้าเกิดสั่งมาเป็นสลึงเราก็จะเทียบวัดว่า4สลึงเป็น1บาทเทียบเป็นกรัมเหมือนกันค่ะอันนี้เป็น50กรัมค่ะตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ4บาทกว่า
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันภายในคลินิกเวชกรรมไทยแล้วค่ะพี่นิมคะที่นี่เขามีจุดเด่นยังไงบ้างคะ
จะมีจุดเด่นในเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพ
การแพทย์แผนตะวันออกไม่ว่าจีนอายุรเวทอินเดียก็คือว่าการรักษาสมดุลเพราะว่าเราเชื่อว่าสิ่งที่เกิดเป็นโรคภัยไข้เจ็บของเราขึ้นมาเนี่ยก็เกิดจากธาตุในร่างกายของเราหรือว่าองค์ประกอบทั้งหมดดินน้ำลมไฟเราเกิดการแปรปรวนพอปรับ ธาตุต่างๆให้สมดุลแล้วเนี่ยโรคภัยไข้เจ็บก็จะหายไป รักษาต้นเหตุเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณปริศนานะคะ เป็นคนธาตุดินนะคะ แล้วก็จุดอ่อนสุขภาพเกี่ยวกับปวดศีรษะนะคะ และกินอาหารไม่รู้รส ท้องผูกนะคะ แล้วก็ริดสีดวงทวาร อาจจะถ่ายท้องได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ควรรับประทานอาหารพวกรสฝาดหวานมันเค็มนะคะ มังคุดฝรั่งฟักทองนะคะ เผือกถั่วต่างๆเนี้ยค่ะ
มันก็จะไปแก้อาการที่เป็นจุดอ่อนสุขภาพของเรา มันก็จะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้น โรคภัยไข้เจ็บที่มันจะเป็น มันก็จะเป็นน้อยนะฮะ หรือว่ามันเกิดสมดุลขึ้น
อันนี้นี่เป็นการนวดแบบไหนอะคะเขามีแบ่งประเภทไหมคะ
การนวดในไทยเนี่ยจะแบ่งเป็นสองอย่างก็คือนวดแบบราชสำนักแล้วก็นวดแบบเชลยศักดิ์ การนวดแบบเชลยศักดิ์เนี่ยจะใช้ทุกส่วนของร่างกายคือจะใช้ศอกใช้ แขนใช้เข่าใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่านวดแบบราชสำนักก็คือจะใช้นิ้วเน้นความสุภาพ
ขึ้นกับเทคนิค ของคุณหมอที่จะเลือกใช้ว่าจะเทคนิคไหนเหมาะกับโรคไหนอะไรมากกว่านะครับ
นี่และที่นี่คือศูนย์ความงามใช่ไหมคะ อันนี้เป็นยังไงบ้างคะตรงส่วนนี้
เนื่องจากว่าตอนชั้นปีที่ 4นะครับ เราจะเรียนเกี่ยวกับการพัฒนาสมุนไพรขั้นอุตสาหกรรม
ทางคณะได้ไปจัดเปิดที่มหาวิทยาลัยเกษตรนะคะ
ครับ
ค่ะแล้วก็จะมีรวมทั้งมีแฟรนไชส์อื่นๆด้วยเช่นกันค่ะ
ก็รู้สึกว่าภูมิใจและดีใจกับเพื่อนๆทุกคนที่จบในรุ่นเดียวกันและน้องๆที่กำลังตามมา เพราะว่าได้สืบทอดภูมิปัญญาของไทยอะค่ะ
เอาละค่ะ ก็ได้เห็นตัวยาต่างๆกันไปมากมายแล้วนะคะ นี่ที่นี่เป็นแลบทดลองใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะเป็นแลบที่จะทั้งผลิตให้ได้มาตรฐานรวมทั้งให้เข้าสู่ระดับเทคโนโลยีให้เป็นที่ยอมรับของสากล
ค่ะ เคยมียาตัวไหนบ้างไหมที่พัฒนาจากแลบนี้ แล้วตอนนี้เนี่ยได้รับความนิยมแล้วก็สำเร็จแล้ว
ที่เราเห็นในห้อง บิวตี้ของเราหรือว่าห้อง
ค่ะ
ศูนย์ความงามของเรานะครับ ก็คือจะผ่านจากห้องนี้ทั้งหมดเลย เกี่ยวกับของตัวเม็ดยาเอง ทดสอบฤทธิ์เป็นยังไง ทดสอบพิษเป็นยังไง แล้วก็ทดสอบเกี่ยวกับเชื้อจุลินทรีย์ที่ปนเปื้อนเป็นยังไงนะครับ ก็ต้องได้มาตรฐานตามนั้นครับ
ค่ะ
ยาทุกตัวทุกชนิดที่ผ่านออกไปจากห้องนี้เนี่ยรับรองว่าปลอดภัยแล้วก็ได้มาตรฐานอย่างแน่นอน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
คนไทยจะอนุรักษ์จะพัฒนาภูมิปัญญาไทย เราต้องเป็นคนไทยที่ไฮเทคด้วยนะครับ การพัฒนาสมุนไพรการพัฒนาแพทย์แผนไทยจะยั่งยืนจะเกิดการใช้ต่อเชื่อมโยงกับระบบการแพทย์แผนปัจจุบันอย่างคุ้มค่า เพราะฉะนั้นระบบบริการสุขภาพของชาติต่อไป ควรจะเน้นหันมาพัฒนาเรื่องภูมิปัญญาและการพัฒนาด้วยเทคโนโลยี เพื่อสร้างความยอมรับในระดับชาติและระดับนานาชาติต่อไปครับ
วันนี้โบลิ่งต้องขอขอบคุณพี่นิมแล้วก็พี่เอมากๆเลยที่พาโบลิ่งเดินชมจนรอบเลยขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ